ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครร่วมกับสมาคมนักแปลและล่ามแห่งประเทศไทยเปิดอบรมแปลอย่างไรให้โดนใจบันไดสู่วงการแปล
สถาบันภาษาและคณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครร่วมกับสมาคมแปลและล่ามแห่งประเทศไทยจัดโครงการแปลอย่างไรให้โดนใจบันไดสู่วงการแปลเพื่อให้ผู้สนใจงานแปลได้เข้าร่วมเกี่ยวกับสายงานอาชีพกันมากยิ่งขึ้นรวมถึงเพื่อเตรียมตัวสำหรับผู้ที่ยังขาดทักษะได้เตรียมความพร้อมสู่การเป็นนักแปลมืออาชีพโดยทีมวิทยากรผู้มีชื่อเสียงและผู้เชี่ยวชาญด้านการแปลอาทิผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ออนอนงชาครอาจารย์คณะภาษาและการสื่อสารสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ครูหนอนสถาพรฉันประสูติบรรณาธิการต้นฉบับหนังสือแปลผู้มีผลงานแปลกว่า100เล่มกว่า5ภาษาทั้งนี้จะเปิดอบรมผ่านระบบออนไลน์ Google Meet ในวันอาทิตย์ที่ 29 สิงหาคม 2564 เวลา 9 น.ถึง 16 น.มีค่าลงทะเบียน 350 บาทสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook สถาบันภาษามทร.พระนครโทร 02 665 3777 ต่อ 6056 ณัฐพล ดีอุดทีมข่าววิทยุราชมงคลรายงาน
สภาหอการค้าย้ำสมาชิกต้องแยกตัวผู้ป่วยโควิดในสถานประกอบการหากติดเชื้อห่วงกระทบการผลิตเร่งหาชุดตรวจให้เร็วนายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าหลังจากที่รัฐบาลได้มีการอนุมัติให้ใช้ชุดตรวจ Antigen Test Kit ในประชาชนทั่วไปแล้วนั้นทางหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยได้มีการสื่อสารไปยังเครือข่ายให้เตรียมความพร้อมเพื่อใช้ชุดตรวจในการคัดแยกผู้ติดเชื้อโควิด -19 ออกจากคนปกติโดยเน้นเรื่องที่จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญในการใช้ชุดตรวจดังกล่าวช่วยในการทดสอบเพื่อให้การแปลผลออกมาน่าเชื่อถือที่สุดซึ่งในขณะนี้การระบาดเพิ่มขึ้นมากทุกพื้นที่ต้องมีมาตรการที่เข้มข้นโดยทางหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยจะดูแลในเรื่องของชุดตรวจที่ต้องได้มาตรฐานและมีเพียงพอในราคาที่เหมาะสมเพื่อให้ทั้งผู้ประกอบการและประชาชนเข้าถึงได้และสำหรับผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมต่างๆหากมีผู้ติดเชื้อภายในสถานประกอบการจะต้องดำเนินนโยบาย Bubble and Seal ตามมาตรฐานเพื่อให้การดำเนินธุรกิจไม่หยุดชะงักซึ่งจะกระทบต่อห่วงโซ่การผลิตโดยได้มีการสื่อสารย้ำให้สมาชิกปฏิบัติตามมาตรการอย่างเข้มงวดแล้ว รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี